สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย
ได้แก่ทั่วถึงกันก่อน
วันนี้ผมพาทุกท่านมา
ต่างกันที่หลังครับ นี่พระใหม่ปี 65แต่ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ
กราบหลวงปู่ทวด ที่วัดห้วยมงคล
นี่พระเก่าปี50 16 ปีแต่หลังเป็นยันหลวงปู่ทวด
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้บรรยากาศดีครับอากาศแจ่มใส
หลังไม่เหมือนกันพระคนละปี มันดีหมดนะครับ
เรามา กราบ
มีตั้งแต่10 บาท 20 บาท40 บาทดีหมด
หลวงปู่ทวดเพื่อเป็นสิริมงคล ในชีวิตกันครับ
องค์ละหมื่นก็ดี <laughs> ก็ว่ากันเอา
เดี๋ยวผมพาทุกท่านขึ้นไป
ก็หลวงปู่ทวดนะครับ
ข้างบนครับ ทางด้านซ้ายขวามีให้บูชา
ไหว้พระด้านบนดอกไม้ ลงบันไดหลังเลี้ยงปลาอาหารปลา
ดอกไม้ธูปเทียน
วันหยุดไหว้พระดอกไม้ตามกำลังได้ย่อยได้ครับเจ้าหน้าที่ซื้อดอกไม้เลย
มีช้างเอราวัณช้างสามเสียนครับด้านซ้ายขวามีท้าวเวสสุวรรณ
นะครับ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกราบ
เที่ยวกันในทั่วนะครับ
หลวงปู่ทวดข้างบนครับ
ลงบันไดหลังเลย
เดิน
กว้างใหญ่เลี้ยงปลาอาหารปลาวังมัจฉาชมพระพุทธโสธรองค์ใหญ่ครับ
ขึ้นไปครับ
กลับบ้านได้ทาน20 บาทนี่หม้อแกงมีโอกาสชิมครับ
ใหญ่มากครับ
หม้อแกงเผือกกล้วยวัดทำเองชิ้นละ20
หลวงปู่ทวดนี่
บาทอยู่ด้านนี้ครับ ของฝากอย่างอื่นวัดใส่มา4 กล่องร้อย 3 กล่อง150 บาทหลายราคาแต่อยากแนะนำทุกคนได้ชิมกัน ชิ้นละ20 บาทวัดทำเองคือหม้อแกงขนมหม้อแกงไข่เค้กฝอยทองที่วัดทำเองครับชิ้นละ20 บาท ได้ทานกันมีพอได้ มาเจอได้ครับ ชิ้นละ10ทองบ้าง หลวงปู่ทวดก็ดีมาตั้งแต่องค์ละ 10 บาท
ตู้รับบริจาค มีที่ กราบ
ที่เขาไหว้ครับ
เรามากราบหลวงปู่ทวดกันครับ
แม่หมอนทองคำที่วัด 20 บาท
ไป
อยู่ด้านนี้นะครับ อยู่วัดทำเลครับซื้อกลับบ้านชาวในวัดมีช้อนให้
มีเป๋า
คนละ20 บาท
เธอจะหมุนไปทางไหน
หม้อแกงเค้กหมอนทอง
มึงเอามึงกลับไปเนี่ย
นี่ เสนอ
ต้องปิดทองไหม
ปิดนะ นี่ทองก็ปิด
ใช่ใครไม่ปิดทองเหรอ ปิดแล้ว หมดเลยเหรอ5 อัน
วังมัจฉาห้วยมงคล
มีขายพระครับเชิญได้ บอกได้ทานอย่าลืมนะครับที่4 กล่องร้อย3 กล่องร้อยวัดสั่งมา50 บาท60 บาทว่าไป50โน่น20 บาทแนะนำทุกคนคือหม้อแกงกับเค้กฝอยทองครับ20 บาทวัดทำเอง นอกนั้นร้านวัดเปิดเฉพาะวันหยุดครับสะดวก หลวงปู่ทวดก็เหมือนกัน แต่ว่ากันมีตั้งแต่องค์ละ10 บาทนะครับ ยันองค์ละร้อยองค์ละพันก็ว่ากันตามกำลังของวัดหมดนะครับ หลวงปู่ทวดพุทธคุณเดียวกันมีแคล้วคลาดครับท่านสบาย นะครับ ดอกไม้ไหว้พระตามกำลังวันหยุด เที่ยวด้านหลังวังมัจฉาเลี้ยงปลาให้อาหารปลาครับเชิญได้ บ้าบินโน่นมี2ร้านครับ โน่นถ้าสุกแล้วด้านโน้นมีครับ มี2ร้านนะครับก็ดูด้านนี้ก็ได้ด้านโน้นก็ได้ รสชาติเดียวกันแค่เจ้าหน้าที่หน้าตาดีพอกันครับ นะครับ ด้านนี้ยังไม่สุกแต่เจ้าหน้าที่สุก
เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาครับ ที่วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ เราเอาอาหารไปแล้วครับ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน ทำบุญทำทาน เดินลงไปครับมีทางเดินลงไป จุดตรงนี้บรรยากาศร่มรื่น
ระวังรถนะเดินข้ามเลย ไม่ค่อยตามไปมานั่งเนี่ย
ไปให้อาหารปลากัน ทางเดินชัน ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับ โอ้โหมีเจ้าถิ่นนอนสบายเลย แอ่งแมง นี่น้ำตกห้วยมงคลข้างหน้านู้น นี่ อ้าวนี่ปลา อ้าวให้อาหารปลา โอ้หางสีแดงเยอะเลย
ไม่ใช่ปลาตรงนี้ใหญ่กว่า
นู่น
นั่นไงปลาอะไรไม่รู้ใหญ่
โอ้ อือฮึ ให้อาหาร อือฮึ โอ้โหนั่นมีปลาตายด้วย อืม
หนูจะโยนไปให้ของ
ปลา อือหือ มีเต่าด้วยฮะเต่า เออ นั่นมีเต่าเห็นไหมเต่า เต่า จับ
เดี๋ยวให้ปลาฝั่งนี้
เราก็ให้อาหารปลาเสร็จละ เดินขึ้นไปต่อ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมากราบหลวงปู่ทวดที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ถูกจริง20 บาท